แล้วเหรอ
เหมือนเธอจะขุดลึกเกินไปแล้วนะเจ้าหนู
เกิดมาขาสั้น
เยี่ยฮ่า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 
เธอล่วงรู้ความลับของฉัน เกรงว่าเธอจะเข้าต้องตายเหมือนกับคนอื่นซะแล้ว
โอ้ย
โอ้ น่าสนุกจัง
เก่งมากมิว
ไม่เห็นเก่งเลย <laughs> นี่เหรอว่าคนที่เขาเรียกว่านักฆ่า
เยี่ยมเยี่ยมโอ้ยคุณทอลอ
บู
ดูหนังให้สนุก ไอ้เวร ได้ยินว่าเรื่องนี้จิตใจมาก
บลิส
ตัวการินีมาขัดความสนุกของเราซะแล้ว บทพูดเปิดใจที่คุยกับเมื่อถูกใจมาก แต่คงแย่หน่อย ถ้าเธอไม่ทำลายอารมณ์นั่นเหมือนที่ทำตลอด
ไม่เป็นไรนะ
โธ่ยายชาวลาดหน้าไม่อายอยากจะช่วยล่ะ เธอช่วยใครไม่ได้หรอก เธอดีแค่ต้องใช้กำลัง นั่นคือสิ่งที่เธอและพวกเก่งนี่ เธอพูดแบบนี้เองนะ ผมอยู่ในหมู่ของเขาแล้วอีดอก ผมไม่เห็นหมู่ทุกอย่าง ทุกความคิด ทุกความเห็นและให้ตายสิ เขามีเรื่องเลวทรามที่อยากพูดกับเธอเยอะเลย
เย้ ไม่หยุดนะ
จิตใจที่อ่อนไหวมันช่างหอมหวาน จะรู้จังเลยว่ารสชาติมันจะเป็นอย่างไร ตอนที่เธอลงมือฆ่าคนสุดท้าย เขายังไว้ใจเธออยู่ เขาคิดว่าเธอน่ะตาเถื่อน โง่เกินกว่าที่จะทำอะไรออกจากการฆ่า เธอไม่ได้ออกมาจากฟาร์มเลย เธอมันแค่หญิงบ้านนอกล้าหลังเลวทราบไม่น่าเกิดมาเลย
พูดจบยัง
ว่าไงนะ ไม่มีใครสนเธอหรอกว่าเรื่องของเธอหรอก พวกเขายุ่งแก่กับเรื่องของตนเอง ยุ่งเกินกว่าที่จำเธอด้วยซ้ำ
เธอนี่ฟังฉันพูดนะ
ไอ้หวีเสก
แกคิดว่าแกรู้ทุกอย่าง แต่อยู่ไว้สองข้อหนึ่งจะไม่ส่งคำพูดของแกหรอกนะ และสองเบสทนได้ทุกอย่าง พ้นจับฟันไว้ไอ้ปลาไหล
เออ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  เจ๋งมากมิว โอ้ยแม่งเอ้ยตากูนี่ฉันเอง
โทษที ดิฉันที่กลับมานะบอส
ดูที่เธอทำลงไปสิ เธอตายแน่เบธันนี่
มึงคิดผิดแล้ว กูไม่ใช่เบธานี่นักเยผี คืนนี้กูคือบิส นักขุดหลุมปีศาจโว้ย
กูอยู่ในน้ำได้
และนี่แหละการทำให้ผีโดนเย
กลับบ้านเถอะ
จริงช่างลมแม่งแม่ง